สำหรับวันนี้นะคะ แหวนมีไอเดียว่าเราควรจะวางแผนการเกษียณอย่างไรบ้างมาฝากทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราเริ่มต้นเร็ว ก็จะทำให้เรามีระยะเวลาในการที่จะวางแผนเนี่ยได้ยาวขึ้นทำให้แผนเกษียณของเราเนี่ยครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และใช้เงินในปริมาณที่ไม่มากค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องคำนวณค่ะ ว่าถ้าหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละเดือนเท่าไหร่ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเติมเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราควรคำนวณนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการอาหารการกินที่อยู่อาศัย รวมถึงไลฟ์สไตล์ในชีวิตนะคะ ว่าหลังเกษียณแล้วเราอยากจะทำอะไรที่เป็นกิจกรรมเสริมยามว่างค่ะ และก็คำนวณเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มเติมเข้าไป อย่างเช่น วันนี้สมมติว่าเราคำนวณว่าค่าใช้จ่ายเกษียณเราเนี่ยสักเดือนละ 20,000 อีก 20 ปีข้างหน้า เกิน 20,000 นี้จะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็ไปสามารถไปกดเครื่องคิดเลขทางการเงินได้นะคะ ข้อ 2 นะคะ เมื่อเราคำนวณค่าใช้จ่ายหลังการเกษียณแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาดูว่าหลังการเกษียณเราสร้างรายได้อะไรได้บ้าง อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราวางแผนเกษียณ โดยการที่เราลงทุน โดยเอาเงินไปวางในกองทุนรวมหรือในหุ้นหรือในคริปโตเคอเรนซีนะคะ ก็จะพบว่าแม้จะเป็นหลังเกษียณที่เราเอาเงินออกมาใช้แล้ว พอร์ตของเราก็ยังคงเติบโต และก็ให้ผลกำไรอยู่ ก็เป็นรายได้หลังเกษียณให้เราอีกทางหนึ่งค่ะ ส่วนสำหรับใครที่มองว่าหลังเกษียณแล้วอยากจะทำงานอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็ต้องดูให้เหมาะสมกับสุขภาพและร่างกายของเราด้วยนะคะ ข้อ 3 นะคะ ก็คือเรื่องของการวางแผนภาษีพร้อมกับการเกษียณค่ะ หมายความว่าณวันนี้ที่เราเตรียมแผนเกษียณไว้โดยเอาเงินไปเก็บหรือว่าไปลงทุน เราสามารถซื้อสินค้าที่ใช้ลดหย่อนภาษีณปัจจุบันได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นการซื้อ RMF SSF หรือว่าการซื้อประกันต่างๆ อาทิแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ 4 นะคะ เราจะต้องวางในเรื่องของประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงค่ะ เป็นที่ทราบกันแน่นอนนะคะว่าเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้มากขึ้นนะคะ การที่เราวางแผนในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง โดยการซื้อประกันต่างๆไว้ จะทำให้เราไม่ต้องเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายในด้านสุขภาพมากเกินไปค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการวางแผนการเงินที่เป็นพื้นฐานอีกด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือเรื่องของการวางแผนมรดกและการจัดการทรัพย์สินค่ะ สำหรับการจัดการทรัพย์สินนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อส่งต่อให้คนที่คุณรักนะคะ ถ้าเกิดเราได้ทำพินัยกรรมเพื่อจัดการทรัพย์สินให้เหมาะสม ก็จะป้องกันการขัดแย้งกับคนที่อยู่ข้างหลังของเรานะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเราวางแผนมรดกไว้ดี อย่างเช่นเรื่องของการทำประกันชีวิตให้คนข้างหลังได้เท่าๆกันนะคะ มันจะสามารถที่จะระบุได้ว่าจะให้ใครบ้าง และนอกจากนี้ยังใช้เงินในปริมาณที่ไม่เยอะค่ะ เมื่อคุณวางแผนในส่วนนี้แล้ว การเตรียมเงินพวกนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เงินส่วนที่เหลือก็สามารถเอาไปลงในพอร์ตเกษียณของเราได้นั่นเองค่ะ สำหรับการวางแผนเกษียณนะคะ มองว่าถ้าทำณปัจจุบัน หรือว่าทำณวันนี้เลยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ การเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยากและก็ยุ่งยากนิดหน่อยนะคะ แต่รับรองเลยค่ะว่าความยุ่งยากในการเกิดขึ้นในครั้งแรก จะทำให้เรานะคะ มีแผนเกษียณที่มั่นคง มีความสุข และก็สามารถมีการเงินที่มั่งคั่งได้แน่นอนค่ะ